สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่น้องเร ยามเช้าแม่น้องเรค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้สวยงามนะคะ 6 โมงครึ่ง แล้วก็ยังเห็นนี่นะคะ เครื่องบินนั่นน่ะ แล้วก็จันทร์นะคะ ยังเต็มดวงอยู่เลยเนาะ ฝั่งนี้ เดี๋ยวพาไปชมฝั่งนี้นะคะ พระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่เลยเนาะ เห็นชัดมาก อันนี้ริมทะเลหนาวค่ะ แม่น้องเร หนาวหนาว เย็นเจี๊ยบเลย อันนี้ท่าเรือนะคะ ท่าเรือก็ยังไม่มีคนมาค่ะ เพราะว่ายังเช้าอยู่เนาะ ท่าเรือนะคะ ท่าข้ามฟากเนาะ นี่ ท่าเรือค่ะ เป็นทะเลนะคะ อยู่เมืองหลวงเนาะ ฝั่งโน้นเมืองหลวงนะคะ ดูบรรยากาศยามเช้านะคะ นู่น พระ <coughs> พระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่เลย 6 โมงเช้า วันนี้ออกมาเร็วนิดนึงเนาะ นี่ ดูนะคะ นี่ซูมพระจันทร์นะคะ เต็มดวงอยู่เลยเนาะ สวัสดีน้องยาจ้า พามาชมบรรยากาศค่ะ พระจันทร์เต็มดวง แม่น้องเร แม่น้องเร วันนี้ก็เริ่มมีคลื่นมาแล้วเนาะ ไม่มีลมแต่มีคลื่นเนาะ แปลกมาก ดูนะคะ คลื่นมันมาเนาะ นี่ ดูคลื่นน้ำทะเลเนาะ ยามเช้าค่ะ กำลังขึ้นเนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ขึ้นฝั่งนี้เนาะ นี่ กำลังเรืองๆ มาแล้วนะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณ วันนี้มาเช้าก็เลยอยากได้ภาพเช้าๆ เนาะ ก่อนที่ แต่เย็น มือเย็นเจี๊ยบเลย ไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะ สวยงามยามเช้าค่ะ นี่แสงเรืองๆ พระอาทิตย์ส่องทางนี้แล้วนะคะนี่ ก็พระจันทร์ก็เต็มดวงอยู่นู่นนะ สว่างแล้วพระจันทร์ก็ยังมองเห็นนะคะนี่ ยังไม่เต็มดวงเต็มที่นะคะ ยังเหลืออีกนิดหนึ่ง สวยงามมากค่ะยามเช้าเนาะ คลื่นใต้น้ำ น่าจะใช่อยู่ เพราะมันไม่มีเรือวิ่งเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็มีคลื่นแบบสวยงามเนาะ เมื่อวานนี้ร้อนมาก เมื่อวานนี้ อุ้ย ยุ่งมากเลยวันนี้ อ๋อ จ้า ยุ่งก็ตามสบายเลยแม่น้องเร ขอบคุณนะคะ พี่ก็ยุ่งมากเมื่อวานเนี่ย กลับบ้านก็นอนแต่หัวค่ำเมื่อวาน พระอาทิตย์ขึ้นเรืองๆ ไรๆ แล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากฝั่งนี้เนาะ <coughs> สวยมากดูนะคะเนี่ย เป็นน้ำทะเลเนาะ แล้วก็ส่อง โอ้ย เย็น อากาศเริ่มเย็นเริ่ม